โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับเว็บไซต์ที่สามารถเคลมนะครับเหรียญนะครับ TRX หรือเหรียญ TRON นะครับเข้าสู่บัญชีเข้าสู่กระเป๋า Wallet นะครับ FaucetPay นะครับผม อันดับแรกนะครับเราต้องมีกระเป๋า Wallet นะครับก็คือ กระเป๋า Faucet นั่นเองนะครับผมก็ กระเป๋า Faucet แบบไหนแบบนี้ครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างแล้วก็ไปสมัครได้เลยนะครับสมัครง่ายมากครับผม ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็เข้าไปที่กระเป๋านะครับเพื่อจะไป เอาที่อยู่กระเป๋านะครับ โอเคเดี๋ยวผม จะทำให้ดูนะครับกดมาที่ Deposit นะครับ ก็เลื่อนลงมาดูนะครับว่า กระเป๋า TRON เราอยู่ที่ไหนนี่ครับผมแล้วก็กด Copy นะครับกดใส่ลิงก์นะครับมันก็ Copy ให้นะครับแล้วก็ เข้าไปที่หน้าเว็บนะครับ โอเคพอมาที่หน้าเว็บนะครับง่ายๆเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับผมก็ เลื่อนลงมานะครับ ลืมบอกไปนะครับเราสามารถเคลมนะครับได้หลายเหรียญนะครับโอเคแป๊บนึง นี่ครับกดมาที่3ขีดด้านบนนะครับก็จะมีเหรียญ Bitcoin นะครับ Dogecoin Litecoin นะครับ Binance นะครับ DASH นะครับ USDT ZEC นะครับก็มีให้เลือกกันนะครับผมก็มี Ethereum ก็มีนะครับผลประโยชน์ที่ทับซ้อนอะไรประมาณนี้ครับ ก็ เลือกได้เลยนะครับส่วนตัวผมก็เลือกเป็น TRX แล้วกันนะครับผมว่ามันได้ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 700,000 นะครับ 700,000 TR โตชินะครับผม อันดับแรกนะครับเลื่อนลงมานะครับนำที่อยู่กระเป๋าเมื่อกี้นะครับมาวางลงตรงช่องนี้นะครับ พอดีผมวางไปแล้วนะครับผม ก็นำมาวางลงตรงนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบ กดเข้าสู่ระบบครับ โอเคนะครับพอเข้าสู่ระบบนะครับผม เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมก็กดดำเนินการต่อนะครับมันจะเคลมได้ทุกๆ5นาทีนะครับผม ไม่จำกัดเลยนะครับโอเค กดมานะครับดำเนินการต่อมาแล้วเมื่อกี้นะครับแล้วก็มากดแก้แคปชั่นนะครับผม โอเค นี่กดแก้แคปชั่นไปนะครับแล้วก็สังเกตด้านบนนะครับผมด้านบนจะมี ตัวภาษาอังกฤษนะครับให้เราแก้นะครับ เดี๋ยวผมกดตาม ดูไล่เรียงไปจากซ้ายไปขวานะครับผมอันดับแรกเดี๋ยวผมกด V I โอเคกดไป1นะครับ อันที่2ก็เป็น ตัวไหนอ่ะตัวนี้ ตัวที่3ก็เป็น ตัวนี้4ก็เป็นตัวนี้โอเค นะครับ ไล่เรียงจากซ้ายไปขวานะครับผม โอเคแล้วก็กดตรวจสอบครับ แนะนำให้ทำที่ Google Chrome นะครับผมจะง่าย เพราะว่ามันแปลภาษาได้นะครับ ก็กดที่ดำเนินการต่อนะครับ พอกดดำเนินการต่อมันจะขึ้นโฆษณานะครับแล้วเราก็กดกลับไป นะครับ แล้วก็ กดไปอีกทีนึง แล้วก็แก้แคปชั่นครับ ไปที่บันได เว็บ แล้วก็รอ5วิครับ รอ5วิเพื่อจะ กดลิงก์นะครับผม มันก็บอกว่ารับลิงก์นะครับหรือ get link นะครับปุ๊บ กดไปน่าจะเด้งไปหน้าโฆษณานะครับผม แล้วก็กดกลับไป กดรับลิงก์อีกทีนึง โอเค นะครับ ตอนนี้ 700,000 นะครับ TR Toshi นะครับผม ก็ได้ถูกส่งไปยังบัญชี FaucetPay นะครับ เข้ามาดู ตอนนี้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับพอดีผมเคลมประมาณ 4-5 ครั้งหรือกี่ครั้งนะจำไม่ได้นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 0.04 นะครับผมโดยประมาณเนาะ ก็ กดเคลมปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะครับผม ใครที่ อยากจะเคลมนะครับเหรียญ ใดล่ะ ใครที่อยากจะเคลมเหรียญอื่นๆนะครับก็สามารถเคลมได้แล้วก็เอากระเป๋าที่อยู่ของ FaucetPay นะครับมาวางนะครับ แนะนำนะครับเป็นกระเป๋า FaucetPay ตัวเดียวนะครับผม ตัวนี้จะถอนเข้าทันทีเลย นะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามกันคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม ก็แนะนำเว็บดีๆนะครับก็รีบมากอบโกยกันเลยนะครับผมถ้าใครที่สนใจนะครับเหรียญนะครับตอนนี้ผมเคลมเหรียญ TRX อยู่นะครับเหรียญ TRON นะครับ ก็ใครที่ชอบเหรียญไหนก็สามารถเคลมเหรียญอื่นได้เลยนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ